สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาเจอกับ Laksamee อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะ จะมาพูดถึงเรื่อง การเราจะแต่งตัวออกเดทยังไงนะคะ กับฝอ เรามาดูข้อแรกนะคะ ก็คือข้อแรกนะคะจะต้องแต่งตัว ให้สวยงามนะคะ อันนี้คือยกตัวอย่างที่เมืองไทยนะคะ เวลาที่ไปออกเดทกับฝอ เวลาที่ฝอไปเที่ยวเมืองไทย ฝรั่งนะคะ ฉะนั้นนะคะการแต่งตัวออกเดทของเรานะคะจะต้องดู สถานที่ด้วยนะคะ เช่นไปวัด หรือไปงานกลางคืน หรือ ไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวสวนสัตว์ ไปพิพิธภัณฑ์อะไรอย่างเงี้ยนะคะทุกคน หรือว่าไปทานอาหารดินเนอร์อะไรเงี้ยนะคะ แต่ภาพรวมแล้วนะคะทุกคนจะต้อง แต่งตัวให้ดูดีให้สวยงามนะคะ ไม่ว่าจะเป็นลุคของเรานะคะ เช่น อาจจะเป็นลุคที่เปรี้ยวนะคะ เซ็กซี่ หวาน หรือว่าจะดูแพงก็ได้ หรือจะดูธรรมดาก็ได้นะคะ เอาแบบว่าที่ตัวเองเป็นในตัวของตัวเองนะคะ ไม่เฟค แล้วก็ที่สำคัญจะต้องแบบว่าแต่งตัวหัวจรดเท้าด้วยนะคะ เช่น ผมเรานะคะจะต้องแบบว่า เราจะต้องทำผมนะคะ เช่น ไปร้านเสริมสวยก็ได้ แล้วก็ดูแลผมให้สวยนะคะ เพราะว่าแรกอยู่เมืองไทยเนี่ยคือแรกทำผมตลอดอะแต่ว่ามานี่ก็คือแบบ ไม่ค่อยเท่าไหร่ <laughs> แต่คืออันนี้ก็คือทำนะคะ แล้วก็ แต่งหน้าด้วยนะคะ ต้องแต่งหน้าด้วยนะคะ แล้วก็ ใส่ต่างหู ใส่สร้อยคออะไรอย่างงี้ก็ได้นะคะ ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่ ใส่แบบเครื่องประดับ รองเท้า อาจจะมีแบบรองเท้าส้นสูงด้วย รองเท้า ผ้าใบ แล้วก็รองเท้าแตะนะคะ หรือรองเท้าหุ้มส้นอย่างเงี้ย คือเราก็ต้องแต่งเลยนะคะ แล้วก็ สิ่งสำคัญนะคะ ก็คือการรักษาหุ่นให้ ผอมเพรียวนะคะ ให้สวยงามนะคะ เวลาแล้วเราก็จะแต่งตัวแบบเซ็กซี่ได้นะคะ เช่น โชว์หน้าอกก็ได้นะคะ หรือว่าจะโชว์เอว หรือว่าจะใส่กางเกงขาสั้น ก็คือสลับกันไป หรือว่าจะแต่งเดรสอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ต้องแบบว่าพอดีตัวนะคะ เดรสจะต้องแบบว่า ตามรูปร่างของตัวเองนะคะ ของรักจะเป็น สาวของนาฬิกาทรายนะคะ เราจะต้องแต่งตัวที่มันแบบพอดีกับรูปร่างนะคะ เอาแบบว่าแต่งตัวให้ถูกกับ body หรือว่าหุ่นของตัวเองนะคะ แบบโชว์สิ่งที่ตัวเองมีออกมาให้มันดูเป็นจุดสนใจจุดเด่น การแต่งตัวนะคะก็คือแต่งตัวให้ดูดี ให้ดูสวยที่สุดนะคะ แบบ ตามสไตล์ของเรานะคะ ตามหุ่นรูปร่างนะคะที่เหมาะสมนะคะ ถ้าหุ่นนาฬิกาทรายนะคะ เราจะรู้เลยว่าเราจะมี หน้าอกนะคะที่ใหญ่และก็เอวที่ขอด และก็สะโพกที่ผายนะคะ อันนี้ก็คือการแต่งตัวแบบนาฬิกาทรายนี่ก็คือแต่งตัวแบบ รักก็ได้นะคะ แล้วก็โชว์เอว แล้วก็คือโชว์อกได้นะคะทุกคน เพราะว่าเราเป็นคนที่มีอกเนาะ หรือไม่ถ้า เป็นชุดที่ไม่โชว์อกนะคะ ก็จะต้องโชว์ทรวดทรงนะคะ ให้ดูสวยงามนะคะ ก็คืออย่างน้อยเราจะต้องเน้นเอวตลอดเลยนะคะ เพื่อที่จะไม่ดูให้มันเป็นหุ่นที่ใหญ่ ต้องแบบเลือกให้เหมาะมากๆเลยนะคะ และก็ สิ่งสำคัญนะคะ เราอาจจะมีกระเป๋าคู่ใจนะคะ กระเป๋าใบไหนก็ได้เนาะสำหรับคนที่แบบเพิ่งเข้ามาสายฝอนะคะ อาจจะยังไม่รู้ว่าเราควรทำตัวยังไงนะคะ ควรที่จะแต่งตัวยังไง ให้แบบว่าเป็นที่ดึงดูดของฝอนะคะ และก็พอหุ่นร่างกาย หุ่นสุขภาพดีแล้วนะคะ ร่างกายที่แบบว่าสวยงามนะคะ เราก็สามารถที่ก็คือสิ่งสำคัญก็คือบิกินี่นะคะ ก็ลองฝึกใส่นะคะ ตอนแรกถ้าเราไปกับฝอใหม่ๆ เราอาจจะยังไม่กล้าแต่ก็ค่อยๆฝึกไปเนาะ แล้วเราจะกล้าเองนะคะ แล้วก็แต่งตัวนะคะ แต่งตัว การดูแลตัวเองทุกอย่างเลยนะคะ ความสวยความงามทุกอย่างเลย เพื่อสร้างความประทับใจนะคะ เพราะว่าฝรั่งนะคะจะมองเรานะคะ ตั้งแต่ เขามองจากภายนอกก่อนนะคะ ค่อยศึกษาภายในนะคะ ข้อต่อไปนะคะ เรา อยู่กับฝอนะคะ เราจะต้อง มีอะไรกันแล้วนะคะ ถ้าเราแบบคบ ที่ออกเดทกันนะคะ แบบไม่เล่นตัวนะคะ เพราะว่ามันจะวัดกันในเรื่องตรงนี้ แต่ว่าเราอย่าเพิ่งไปรักเขา แค่มีอะไรกันไปก่อนว่ามันใช่ไหมนะคะ เหมือนเขามาเที่ยวเขาก็ต้องการเรื่องนี้ถูกไหม แล้วก็ คือถ้าจะไปอยู่วัฒนธรรมฝออ่ะ ก็ หยุดเรื่องนี้ไปก่อนนะคะ แต่ไม่ใช่ว่าเป็นผู้หญิงแบบนู้นแบบเนี้ย และการันตีเลยนะ คือแล้วก็เคยผ่านเรื่องนี้มาแล้วเหมือนกัน ฝอเขามีโอกาสมาเที่ยวแค่ 1 อาทิตย์จนถึงประมาณมากสุดก็ประมาณ 1 เดือนนะคะ แล้วถ้าเขามา 1 อาทิตย์ 2 อาทิตย์หรือ 3 อาทิตย์ เนี่ยก็คือเป็นช่วงเวลาถ้า ที่เราจะได้แบบว่าจ่ายเวลาร่วมกันนะคะ และการันตีเลยว่าและกับแฟนนะคะ ก็คือมีอะไรกันตั้งแต่แรกนะคะ วันแรกที่เราเจอกันเลยนะคะ แต่ว่าเราก็ศึกษากันหลังจากนั้น นะคะทุกคน และก็พอมีเวลาน้อยแล้วนะคะ เขาก็จะต้องแบบสร้างความสุขให้กับเวลาที่เขามา holiday เพียงระยะเวลาที่กำหนดก็คือกิน ขี้ ปี้ นอนทำให้ได้ 4 อย่างนะคะ กิน ขี้ ปี้ นอน นี่คือเขาต้องมา คือกิน นอน เที่ยว แล้วก็ผู้หญิงนะคะ และที่สำคัญนะคะ เวลาที่เราไปออกเดทกับผู้ชายไม่ว่าจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ หรือว่าเราแบบมาจากไหนก็แล้วแต่นะคะ จ่ายเวลาร่วมกับเขานะคะ สิ่งสำคัญก็คือเอาเรื่อง เซ็กนะคะ เรื่องมีอะไรกันให้ติดใจตั้งแต่แรกนะคะ พอเขาติดใจเราเรื่องนี้แล้ว เราก็อยู่กับเขาได้ไปเรื่อยๆ และที่สำคัญจ่ายเวลาร่วมกันกับเขาอยู่กับเขาด้วยไม่ใช่ไปเอากันเสร็จแล้วก็จบอย่างเงี้ยหรือว่าแยกทางกันหรือว่าบางคนได้เงินไปก็จบอะไรอย่างเงี้ย หรือ อันนี้คือเราจะต้องอยู่กับเขาดูแลเขาในช่วงที่เขามา holiday นะคะ ตั้งแต่ ถ้ามันชอบกันมันก็ไปด้วยกันตลอด เช่นพาเขาไปเที่ยวนะคะ พาไปเที่ยวทะเล พาไปอะไรอย่างเงี้ยต่างๆเนาะที่รักไปก็คือรักไปสมุยก็คืออยู่ที่นั่น3 วันเราก็ต้อง จ่ายเวลากับเขานะคะ ไม่ใช่ว่าไปอยู่กับเขาแป๊บเดียวอะไรอย่างเงี้ยฝรั่งบางคนเขาก็ต้องการมีแฟนเนาะอะไรประมาณเนี้ยอยากแบบมีเพื่อนไปเที่ยวไปอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะเราก็จะต้องทำหน้าที่ตรงนี้นะคะ ดูแล take care เขาในเวลาที่เขามาเที่ยวนะคะ ไม่งั้นเขาก็ไปหาผู้หญิงใหม่ เขาก็จะไปเดินตามดู เขาก็ไปดูตาม พวกตรงที่ที่มีผู้หญิงอะ่ะ เออเขาจะไปตามตรงนั้นแหละ ไอคนที่ไม่มีเวลาคนที่ไม่อะไรอย่างเงี้ยก็รอไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาต้องไปเที่ยวเนาะเขาไปเที่ยวเขาไปพักผ่อนเขาไปเอาความสุขเนาะฉะนั้นแล้วถ้าเราอยู่กับเขาเราจะต้องสร้างความสุขให้เขานะคะ มีอะไรก็ตามใจไปก่อนนะคะ ก็คือเราก็เรียนรู้เขาไปก่อนตามใจเขาพาเขาไปกิน ไม่ใช่แบบว่า เช่นถ้าไปนอนโรงแรมใช่ไหมมันมีอาหารเช้ามีอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องตื่นมากิน ต้องแต่งตัวนะคะเนี่ยก็คือหน้าที่ของเราก็คือแต่งตัว แต่งตัวแล้วก็ไปทานอาหารเช้าที่โรงแรมกับเขาไม่ใช่ตื่นสาย ตื่นสายก็มันก็ไม่ได้แล้วเราก็ต้องไปทานข้าวเป็นเพื่อนเขาอะไรเงี้ยคือเนี่ยแต่งตัวให้สวยๆออกไปทานข้าวนะคะ นี่ก็คือเป็นการ take care แล้วหลังจากนั้นเราก็ไปเที่ยวกับเขานั่นนู่นนี่นะคะ ถ้าเขาอยู่ดึกไปเที่ยวตอนดึกเนี่ยเราก็ไปด้วยนะคะ ถ้าเราเหนื่อยไม่ไหวแล้ว เดี๋ยวเราจะหงุดหงิดเนี่ยก็ขอตัวกลับก่อนหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ก็คือถ้าทำได้ก็ควรจะทำเนาะ มันจะดีมากๆเลย ถ้าไปดินเนอร์ทานอาหารแบบ ตอนเย็นก็ไปเป็นเพื่อนเขานะคะ แต่ถ้าเราอยากแบบว่าอยากกินแบบอาหารที่เราอยากจะกินแบบส้มตำอะไรเงี้ย แล้วก็บอกเขาอะไรเงี้ยว่า ส่วนมื้อพิเศษที่เราอยากกินพวกส้มตำพวกอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ บอกเขาหรือว่าขอตัวไปกินอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แบบเขาจะไม่กินกับเรานะ บางทีเช่น กินขนมจีนแบบมีอะไรนะเขาเรียกว่าอะไร มีขาไก่อะไรอย่างเงี้ยเขาจะตกใจเอาได้นะคะ หรือว่า เราก็ค่อยๆเรียนรู้ไปเนาะเนี่ยก็คือทำหน้าที่ของเรานะตรงนี้ให้ดีที่สุดนะคะ แล้วเรื่อง เขาจะให้เงินเราไหมเขาจะยังไงมันก็อยู่ที่ ตัวเราเองแล้วแหละว่าเราจะมีวิธีการยังไงนะคะ สำหรับรักนะคะรักจะไม่ใช้วิธีการขอแต่จะใช้วิธีการบอกว่าเฮ้ย ถ้าฉันไปกับคุณน่ะฉันจะต้อง คือฉันต้องจ่ายค่าห้องอ่ะ แต่คือเขาบอกว่าเออเขาจะจ่ายให้นะนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้นะคะ ก็คือเราไม่ได้แบบขอเขาว่าให้เขามาจ่ายให้เราหรอกแต่ว่าเขาทำให้เขาเองทำของเขาเองเช่นเวลาที่เราอยากได้เสื้อผ้านะคะแล้วก็เดินเดินดูแล้วอย่างเงี้ยถ้าเขาถามว่าเออคุณอยากได้ไหมเออแล้วก็บอกว่าเออก็ได้นะอะไรอย่างเงี้ยก็ให้เขาซื้อให้ เออหรือว่าซื้อกระเป๋าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเราเดินดูกระเป๋าอย่างเงี้ยถ้าเขาถามว่าคุณจะเอาไหมแล้วก็เออเอานะคะอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็คือให้เขาถามเราเองอะไรเงี้ยเราไม่ต้องแบบไปบอกเขาว่าให้เขาต้องมาซื้อให้เราอย่างเงี้ยนะคะเพื่อแบบ แล้วสิ่งเล็กๆน้อยๆที่ฝรั่งให้เรานะคะเราจะต้องรู้สึกภาคภูมิใจรู้สึกดีใจกับสิ่งที่เขาให้เราได้แล้วก็ขอบคุณให้มากที่สุดนะคะไม่ว่าจะเป็นอะไรเท่าไหร่ก็แล้วแต่เราจะต้องแบบดีใจขอบคุณนะคะเช่นเขาเลี้ยงข้าว มื้อไหนๆให้เราเงี้ยเราไปกับเขาเขาก็เลี้ยงข้าวเราอยู่แล้วใช่ไหม ยกเว้นจะมีแบบผู้หญิงอีกประเภทหนึ่งนะคะที่รวยเนาะแล้วอยากได้ฝรั่งเนาะ ก็อันนี้ก็จะอีกแบบแนวหนึ่งนะคะ ก็อยากจะเปย์ฝรั่งว่าเออฉันไม่ใช่ผู้หญิงแบบนั้นแบบนี้คือฝรั่งมันไม่ได้มองแบบนี้หรอกเขาจะ มันดูตามสถานะของเราเลยว่าเรามีหรือเราไม่มีแต่ฝรั่งไม่ได้รังเกียจว่าเราจะมีหรือไม่มีเขาเลี้ยงเราได้นะคะเขาจะดูแลเราได้ถ้าเขารักเรา เขาก็อยาก support เราอะไรเงี้ยนะคะทุกคน ฉะนั้นแล้วนะคะตามที่เรามีเลยถ้าเรารวยมากๆอยากได้ฝออยากไปอยู่เมืองนอกเนี่ยเราก็เชิญทำตามสิ่งที่เรามีเลยว่าเออฉันไม่ได้ต้องการเงินของคุณเลยฉันดูแลตัวเองได้ฉันรับผิดชอบตัวเองได้บ้านฉันรวยอะไรเงี้ยนะคะแต่ถ้าผู้หญิงที่แบบว่าไม่ได้ค่อยมีเงินเลยอ่ะไม่มีเงินเลยอ่ะ ฉันต้องทำงานอย่างเงี้ยแบบฉันมีอะไรที่ต้องจ่ายนั่นนู่นนี่แล้วเขาสงสารอะไรเงี้ย หรือเขาอยากจะช่วยเหลือเขาก็ช่วยอะไรเงี้ยของรักอะแรกๆเลยนะก็คือสามีจ่ายเงินกยศให้เราด้วยเลย ทั้งหมดเลย คือรักมาคือ เออจ่ายให้หมดเลยนะคะ การแต่งตัวของเรานะคะ ก็พูดต่อเลย การแต่งตัวของเรานะคะ ก็จะแต่งตัวที่รักบอกก็คือแต่งตัวยังไงให้สวยที่สุด เซ็กซี่ให้สวยนะคะ หรือว่าให้ดูแบบว่าเป็นสาวหวานก็ได้ แต่คือ ต้องแบบ คือ มันต้องแบบเซ็กซี่นะคะ ก็คือเซ็กซี่นี่คือชนะใจเลย เพราะว่า เซ็กซี่หรือว่าอีกแบบหนึ่งก็จะเป็นแบบว่าเรียบหรูนะคะ เรียบหรูดูสวยดูงามนะคะ แต่คือต้องแบบ พอดีอะไรอย่างเงี้ยตาม คือต้องแบบเหมาะสมนะคะ คือต้องแต่งตัวทุกอย่างเลยต้องแต่งตัวนะคะ คือถ้าไม่แต่งไม่ได้นะคะ เวลาที่เราจะสร้างความประทับใจครั้งแรก ให้ฝอนะคะ พอเรื่องแต่งตัวผ่านไปเนาะ ก็คือคลิปนี้ที่เราพูดเรื่องการแต่งตัว การแต่งตัวนี่คือรวมทำผมทำอะไรอย่างนี้ด้วย ถ้าเราแบบทำเองไม่ได้นะคะ เราก็ไปเสริมสวยตลอดนะคะ ที่ร้านทำผมอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าเขาจะจ่ายให้เรานั่นนู่นนี่นะคะ หรือ ทำเล็บด้วยนะคะ ทำเล็บด้วยนะคะ ทุกคนก็คือเล็บเนี่ยคือต้องทำนะคะ ไม่ทำไม่ได้นะคะ เล็บต้องทำแล้วก็ หน้าต้องแต่ง ผมต้องสวยตลอดเวลา หุ่นต้องดีด้วยนะคะ เสื้อผ้าต้องแบบ ดูแลแบบเปลี่ยนได้ตลอดหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยนะ คือแบบทำให้ตัวเองแบบมีความสุขสดชื่น คือเราตื่นมาเฮ้ยดูในกระจกสวยจัง ดูในกระจกสวยจังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เนี่ยนะคะก็คือลองฝึกไว้นะคะ เวลาที่ออกเดทนะคะ แต่ทำตัวให้แบบเป็นที่ต้องการของ เพศตรงข้ามนะคะ แบบเป็นเสน่ห์ของเพศตรงข้ามนะคะ เวลาที่เราจะหาแฟนเราก็จะหาได้ง่ายนะคะ เพราะว่าใครๆก็อยากได้เรานะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ ก็ทำตัวสวยๆเข้าไว้ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ รอยยิ้มของเรา พอการแต่งตัวแล้วก็จะควบคุมทั้งหมดก็คือรอยยิ้มของเรานะคะ แล้วก็ การ ที่เราพูดความจริงกับเขาอะนะ หมายถึงแบบ เรามีความเป็นมายังไง เราแบบคือให้ความจริงใจอะนะ ว่าเรายังไงอะไรอย่างเงี้ย คือให้ความจริงใจกับเขา เช่นถ้าบ้านเราไม่รวยเราก็ต้องบอกว่าไม่รวย ถ้าเรามีลูกติดเราก็ต้องบอกว่าเรามีลูกติด ถ้าบ้านเรารวยเราก็บอกเขาไปเลย <laughs> เราก็บอกเขาไปเลยอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่จะแบบเขาจะได้เข้าใจเราตั้งแต่แรกนะคะ ที่เจอกันเนาะ การเคล็ดลับความสวยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ ร้านเสริมสวยมีนะคะ เช่นถ้า แล้วก็ฝึกแต่งหน้าไป แล้วก็อีกอย่างก็คือเข้าร้านก็ได้ถ้าเราอยากสวยกว่าเดิมเนาะ แบบมันก็จ่ายไม่แพงเท่าไหร่ เข้าร้านก็ได้ อีกอย่างก็คือไปดูแลผม เช่นอบไอน้ำ แว็กเงาผมนะคะ หรือว่า ไปเปียผม แว็กเงาผมอะไรเงี้ยนะคะ ทำผมอบไอน้ำดูแลผมตลอดนะคะ หรือบางคนก็จะสปาผม หนีบผม ม้วนผม อะไรอย่างเงี้ยต่างๆนะคะ ก็คือ ทำตัวเองให้สวย แล้วพอเราสวยแล้วเราก็มีความสุขใช่ไหมพอมีความสุขเวลาเจอฝอแล้วก็ยิ้ม ยิ้ม เนี่ยตาก็ยิ้มด้วย แบบเขินอะไรอย่างเงี้ยแบบ แล้วการที่จะทำให้ฝอติดนอกจากการแต่งตัวแล้วนะคะ การส่งสายตา การจิกนะคะ แล้วก็การโปรยเสน่ห์ เพื่อที่จะทำให้เขามีความสุขที่ได้อยู่กับเรานะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะก็ใช้เสน่ห์ของผู้หญิงให้เป็นประโยชน์นะคะ นี่คือการ และก็การ take care ดูแลเขานะคะ พอการแต่งกายแล้วอันนี้ก็เพิ่มเติมให้ก็คือการ take care ดูแล การ take care ดูแลนะคะ ก็จะเช่นนวดให้เขานะคะ ถ้าใครที่ยังนวดไม่เป็นนะคะ เดี๋ยวเราจะทำอีกคลิปหนึ่งว่าดูแลแบบไปเรียนที่ไหนทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย คือนวดให้ฝอนะคะสองก็คือ ก็คือที่บอกไปตั้งแต่แรกเลย นวดให้เขา บางทีก็ ทำอะไรให้ได้ ถ้าทำอะไรให้เขาได้ก็จงทำนะคะ การออกเดทนะคะ ก็แล้วแต่เราจะพิจารณาตัวเองเนาะ แล้วก็เรื่องบนเตียงนะคะสำคัญมากจะต้องเอาให้เด็ดแล้วก็ถูกใจ เขานะคะ แล้วก็ ไม่ควรปฏิเสธนะคะ ไม่ควรแบบ ถ้าจะปฏิเสธนะคะ จะต้องมีเหตุผลที่มากเพียงพอในการปฏิเสธเขานะคะ เช่นของรักนะคะ แล้วก็เคยปฏิเสธ เพราะว่ารักนะคะมีปัญหานะคะ ก็เลยแบบว่า เอ้ยมีไม่ได้นะ คุณต้องรอนะอะไรอย่างเงี้ย คือตอนนี้ฉันไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยนะ แล้วทีนี้ก็บอกเขาอะไรอย่างเงี้ย แต่คือเขาก็ฟังแล้วเขาก็รอเราได้นี่คือเขาชอบเราไม่ใช่แบบว่า แค่เรื่องเซ็กอย่างเดียว ถ้ามีก็คือเรื่องนี้ก็คือถ้า ให้เขาได้ก็คือต้องให้นะคะ แต่ถ้าให้ไม่ได้นะคะเราก็มีเหตุผลที่จะคุยกับเขานะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ ก็คุยกันให้รู้เรื่องนะคะ เนี่ยนะคะทุกคน จากประสบการณ์จริงเลยนะคะ การแต่งตัวแต่งตัวให้ผ่าน ทัศนคติรอยยิ้มอะไรเงี้ยต่างๆนะคะ การใช้เทคนิคอะไรเงี้ย คือต้องเอาให้ผ่านในจุดแรกเลย แล้วก็จะได้ผัวเลยนะคะ ฉะนั้นแล้วนะคะ มันก็เป็นสิ่งที่ง่ายมากๆเลย ฉะนั้น ลองไปทำดูนะคะ ถ้าใครมีข้อสงสัยอะไรสามารถสอบถามได้ เดี๋ยวคลิปหน้าเราจะทำเรื่อง เกี่ยวกับการนวดเนาะ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เราขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ แล้วค่อยเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย